เศรษฐกิจโลก วิกฤตทะเลแดง ดันค่าระวางเรือ เงินเฟ้อ OPEC+ ระงับแผนเพิ่มผลิต วิกฤตทะเลแดงทำโลจิสติกปั่นป่วน ความขัดแย้งในตะวันออกกลาง โดยเฉพาะการโจมตีเรือพาณิชย์โดยกลุ่มกบฏฮูตีในทะเลแดง ยังคงส่งผลกระทบโดยตรง และรุนแรงต่อห่วงโซ่อุปทาน และการขนส่งสินค้าของโลก เปลี่ยนเส้นทาง สายเดินเรือเกือบทั้งหมดต้องเปลี่ยนเส้นทางไปอ้อมแหลมกู๊ดโฮปทางตอนใต้ของทวีปแอฟริกา เพื่อหลีกเลี่ยงความเสี่ยง ต้นทุนพุ่งสูง การเปลี่ยนเส้นทางทำให้ระยะเวลาเดินทางเพิ่มขึ้นเกือบเท่าตัว และที่สำคัญคือ ค่าระวางเรือพุ่งสูงขึ้นอย่างมาก โดยบางเส้นทาง เช่น ไทยไปยุโรป ค่าระวางเรือคอนเทนเนอร์ ขนาด 20 ฟุต เพิ่มขึ้นกว่า 2 เท่าตัว ซึ่งจะส่งผลกระทบต่อราคาสินค้านำเข้า และส่งออกทั่วโลก รวมถึงประเทศไทยด้วย ราคาน้ำมันและมติ OPEC+ ล่าสุด ตลาดพลังงานยังคงผันผวนจากความตึงเครียดด้านภูมิรัฐศาสตร์ และมีข่าวสำคัญจากการประชุมของกลุ่มผู้ผลิตน้ำมัน มติ OPEC+ ล่าสุด 2 พฤษภาคม 68 กลุ่ม OPEC+ ซึ่งรวมถึงรัสเซีย ได้มีมติระงับแผนการเพิ่มกำลังการผลิตน้ำมัน ในไตรมาสแรกของปี 2569 มกราถึงมีนา โดยให้เหตุผลถึงความกังวลว่าอุปทานน้ำมันจะล้นตลาด และความต้องการใช้ตามฤดูกาลที่ต่ำ การเพิ่มกำลังการผลิตในเดือน ธ.ค. 68 กลุ่มยังคงเพิ่มการผลิตเพียงเล็กน้อยที่ 137,000 บาร์เรลต่อวัน ผลต่อราคา แม้ว่าความขัดแย้งในตะวันออกกลาง จะมีแนวโน้มดันราคาน้ำมันให้สูงขึ้น โดยเฉพาะหากมีการปิดช่องแคบฮอร์มุส แต่การที่ OPEC+ ระงับการเพิ่มกำลังการผลิตตามแผน ก็ส่งผลให้ราคาน้ำมันดิบเบรนท์ดีดตัวขึ้นเล็กน้อย เนื่องจากตลาดกังวลว่าปริมาณน้ำมันในตลาดอาจจะตึงตัวในอนาคต ทองคำยังเป็นสินทรัพย์ปลอดภัย ท่ามกลางความไม่แน่นอนและความขัดแย้งที่ยกระดับขึ้น ราคาทองคำยังคงได้รับแรงหนุนในฐานะสินทรัพย์ปลอดภัย Safe Haven โดยราคาทองคำในตลาดโลกและไทย มีการปรับตัวสูงขึ้นอย่างผันผวนและต่อเนื่อง สะท้อนความกังวลของนักลงทุนต่อเสถียรภาพทางเศรษฐกิจและการเมืองโลก สรุปภาพรวม ปัญหาความขัดแย้งในตะวันออกกลาง ได้กลายเป็นปัญหาเสี่ยงหลักของเศรษฐกิจโลก โดยส่งผลกระทบโดยตรงต่อต้นทุนการขนส่งและราคาน้ำมัน ซึ่งเป็นแรงกระตุ้นสำคัญของภาวะเงินเฟ้อในหลายประเทศทั่วโลก